ไม่ปกติคุณแม่ก็ขายดีแล้วใช่ไหมลูก
เลขที่เท่าไหร่คะ
เอาตามหัวนี่เลยเนาะ
ใช่ค่ะ เลขที่ 3
สาม
บัตรคิว
เดี๋ยวผมเอาเองไม่เป็นไรครับ
นี่แยกครับไม่เป็นไรแม่ไม่เป็นไร
นี่ของลูกใช่ไหม
ใช่ค่ะแม่
อ๋อ
รอต่อจากคนที่มีหมายเลขแล้วนะคะ จะได้ไม่เอาเปรียบ
ต่อแถวเลยคน
พ่อหนูเอาไม่พอแล้วก็ได้ค่ะ
อันนี้ 4 พวงละ 30ใช่ไหม เดี๋ยวเป็นตั้งแต่กระเทียมหมดเลยนะ
ลูกค้ามาซื้อบ่อยไหมครับผม
นะ ร้อนนะ
9ค่ะ 10ค่ะ 10ค่ะ
อ๋อถุงขยะอยู่ด้านหน้า
ลูก
คนที่มาใหม่ค่ะต่อแถวข้างหลังเลยนะคะ
ของลูกสาวคนสวยได้แล้วนะคะแป๊บนึงเสด็จน้ำมันแป๊บนึงลูก มาคุณแม่ทำให้ลูกแป๊บนึง หมูกระเทียม 35เนาะใช่ของลูกอ่ะ ลูกสาวได้ครบแล้วลูกจ๋า กระเป๋าบินนะ
ไปต่อคิว
หมูพวงนี่ตัดแยก 5 ชุดเหรอลูก
รวมเลยค่ะ
โอเค 5 ชุดพริกกระเทียมนะ อ๋อพี่เทพเอาข้าวมาทั้งหม้อเลยเหรอแล้วที่ตักอยู่ไหนกันอยู่สักที
เอามาหมด มาสองก็สองก็สอง เพื่อน อยู่คนละทางกันที่เลย
ถ้าไม่ได้เขียนก็อดค่ะ พรุ่งนี้อะค่ะ บัตรคิวจะเป็นสำหรับคน walk in ใหม่ทั้งหมด ก็คือใครมาก่อน
เดี๋ยวนะ
ของการคณะ คือตอนเนี้ยหนูว่าทำตามเรียงคิวเขาเขียนหัวคิวไว้แล้วก็ต่อจากคนที่ไม่มีคิวเอ้ยต่อจากคนที่มีคิว
ก่อนก็ได้ครับ
ถ้าใครไม่ได้สั่งนะ วันนี้นะไม่ต้องรอ
ชุดละ35 5 ชุด หมูส้ม 3 ก้อนลูก
เดี๋ยว หาข้าว
5 ปีเองลูก แต่คุณแม่อยู่ในหลืบคนแต่ถามว่าคนรู้จักไหมคนรู้จัก เมื่อก่อนคุณแม่ขายดีนะคะ อันนี้หมูส้มของใครเอ่ยลูก หมูส้มของใคร
ที่ร้านขายอะไรบ้างครับ
มีหมูส้มหมูพวงน้ำพริก แต่ตอนนี้คุณแม่ไม่มีเวลาทำน้ำพริกลูก
ขายราคาเท่าไหร่ครับ
อ๋อ หมูพวง 30 หมูส้ม 40 ครับ เมื่อก่อนขายพวงละ 20 ลูก ทีนี้หมูมันแพงก็เลยขึ้นมา 5 บาทลูก
อันนี้แหนมไทย
ครับ
ลูกค้าเป็นไงกระแสตอบรับลูกค้าเป็นไงบ้างครับ
เยอะเยอะค่ะลูกเยอะเยอะเยอะมากค่ะลูกคุณแม่จะรับไม่ไหวนะคะเพราะสุขภาพคุณแม่ไม่ค่อยดีเลยลูกตอนเนี้ยความดันขึ้นครับ
อันนี้แหนมใคร
แหนมของใครเอ่ยลูก
อันนี้เป็นหมูของเขาเพราะเขาเป็นหมู
แหนมของลูกคนนี้กับหมูนี่ของลูกขาดนี่ลูกขาดนี่ค่ะค่ะ
ขาดหมูเออ
จ้าลูกเยอะมากเยอะมากเลยลูกเยอะดีใจค่ะลูก แต่คุณแม่จะทำไหวไหมเอาแค่นี้ดีกว่าลูก
ปกติทำเท่าไหร่ครับ
ปกติคุณแม่ 30ปีนี้เพิ่มมา 40แล้วลูก
เจี๊ยบเท่าไหร่
ครับ
จมขอเจี๊ยบเท่าไหร่
ของเจ๊
ดังมากค่ะ ก็เลยลองมาดูอะค่ะ
ครับผม
และหนึ่งครับ ค่ะ แล้วก็คือโทรมาจองก็คือคิวเต็มตลอดเลยค่ะ แล้วมีเมื่อวานเพิ่งมาซื้อวันแรกอะค่ะ
ครับ
แล้ววันนี้ก็มาอีกก็คือได้จองเมื่อวานค่ะ
อืมรสชาติเป็นยังไง
แต่ตอนนี้แม่เขาก็แก้ปัญหาแล้วค่ะ ก็คือว่า walk in เลยค่ะ ไม่ต้องจองดีที่สุดค่ะ
รสชาติเป็นยังไงบ้าง
อร่อยค่ะใช้ได้ คือเมื่อวานไม่ได้ทานหมูค่ะ เพราะว่าได้ทานแต่แหนมอย่างเดียวค่ะ เพราะหมดค่ะ
อืม
มีวันนี้วันแรกค่ะเพิ่งได้หมูมาค่ะ
แล้วแหนมเมื่อวานเป็นไงบ้างครับ
อร่อยค่ะ อร่อย อร่อยจริงค่ะ แล้วก็ราคากันเองไม่แพงค่ะ คือทานได้ทุกระดับชั้นเลยค่ะ